หนุ่มจีนที่มีการลดน้ำหนักหลายสิบกิโลกรัม เผยว่าแรงบันดาลใจของเขามาจากการเห็นแม่ป่วย เพราะโรคอ้วนความตั้งใจที่แท้จริง และความรักของเขาได้นำเสนอความเป็นอยู่ใหม่ ให้แก่แม่และตัวเองด้วย นาย Yang ชายวัย 33 ปีจากมณฑลเหอเป่ยประเทศจีน ที่เคยมีน้ำหนักพุ่งสูงถึง 100 กิโลกรัม จนกระทั่งวันหนึ่งเขาได้เห็นแม่ป่วย จากภาวะอ้วน ซึ่งกลายเป็นจุดปฏิบัติสำคัญที่ทำให้เขาตัดสินใจเปลี่ยนแปลงตัวเองอย่างจริงจัง เขาเริ่มตั้งใจควบคุมอาหารอย่างเข้มงวดงดอาหารที่มีน้ำตาลและไขมันสูง พร้อมกับออกกำลังกายทุกวันการเปลี่ยนแปลงตัวเองของเขาไม่ใช่เรื่องง่าย ในช่วงปีครึ่งแรกเขาลดน้ำหนักเหลือ 60 กิโลกรัม จากนั้นเขาเริ่มเสริมสร้างกล้ามเนื้อด้วยการฝึกเวทเทรนนิ่งและคงน้ำหนักไว้ที่ประมาณ 70 กิโลกรัม ตอนนั้นผมบอกตัวเองว่าถ้าไม่เริ่มต้นตอนนี้อาจไม่มีโอกาสได้กลับมามีสุขภาพดีอีกแล้ว เขากล่าว แต่นี่ไม่ใช่เรื่องง่ายที่เขาจะต้องเผชิญหน้ากับความลำบาก และความเหนื่อยล้าที่มากกว่าการลดน้ำหนักเท่านั้น แต่เขาก็ไม่เคยละทิ้งความตั้งใจ และความรักของเขาไปแม้ว่าจะมีความลำบากและความเหนื่อยล้าที่มากกว่าการลดน้ำหนักเท่านั้น แต่เขาก็ไม่เคยละทิ้งความตั้งใจ และความรักของเขาไป ความมุ่งมั่นของเขาได้ส่งต่อแรงบันดาลใจให้แม่ของเขาเริ่มดูแลตัวเองมากขึ้น ทั้งปรับเรื่องอาหารและออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอจนสามารถลดน้ำหนักได้ถึง 20 กิโลกรัม ซึ่งเป็นการแสดงให้เห็นว่าความตั้งใจและความรักของเขาได้นำเสนอความเป็นอยู่ใหม่ ให้แก่แม่และตัวเองด้วย นี่คือความท้าทายที่มีความหมายที่สุดในชีวิตของเราสองแม่ลูก ตอนนี้เราไม่เพียงแค่ผอมลงแต่ยังสดใส และสุขภาพดีขึ้นมากรู้สึกเลยว่าไม่ว่าเรื่องอะไร ถ้าเราตั้งใจทำจริง ก็สามารถทำให้สำเร็จได้แน่นอน แม้ว่าจะมีความลำบากและความเหนื่อยล้าที่มากกว่าการลดน้ำหนักเท่านั้น แต่เขาก็ไม่เคยละทิ้งความตั้งใจ และความรักของเขาไปซึ่งได้นำเสนอความเป็นอยู่ใหม่ ให้แก่แม่และตัวเองด้วย เพื่อรักและความตั้งใจของเขาทำให้เราเห็นว่าความตั้งใจ และความรักสามารถนำเสนอความเป็นอยู่ใหม่ ให้แก่คนอื่น และสร้างความสำเร็จให้แก่ตัวเองด้วย จึงเป็นเหตุผลที่ทำให้เราไม่ควรละทิ้งความตั้งใจ และความรักไปแม้ว่าจะมีความลำบากและความเหนื่อยล้าที่มากกว่าการลดน้ำหนักเท่านั้น แต่ถ้าคุณมีความคิดเห็นอื่นๆ หรือความคิดแตกต่างกัน ก็สามารถแชร์ได้เลยนะครับ มันจะเป็นความเพลิดเพลินในการพูดคุย และแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันอีกด้วย